ตอนนี้อีโคล่าหลุดนะเพื่อนๆไม่ได้หลุดหรอกมันตกใจนะแล้วก็บินไป ตอนนี้เกาะอยู่ต้นไม้นั่นนะ ไม่ลงมาสักทีเรียกตั้งนานแล้วไม่ยอมลงมาสักทีนะ มันหลุดมันตกใจพอดีปล่อยเชือกมันไม่กินนะแล้วนางก็ตกใจนะ เกาะอยู่ต้นไม้ตรงนู้นนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตอนทำไม่ค่อยเห็นนะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้นนะต้นไม้ตรงนั้น เกาะอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ยอมลงมาสักทีเรียกตั้งนานแล้วนะเนี่ยบินไปกลัวเหยี่ยวด้วยนะเพราะมีเหยี่ยวตั้ง3ตัวเมื่อกี้เห็นเหยี่ยว ตั้ง3ตัวบินอยู่แถวนี้นะ นี่ก็ช่วยกันเรียกกันเนี่ย ช่วยกันเรียก3คนไม่ยอมลงมาสักที เกาะอยู่ตรงนั้นอะเดี่ยวๆตรงนั้นอะ ไม่มาสักทีเพื่อน ตอนนี้เราปรึกษากันว่าเราจะไปเอาบันไดนะมาขึ้นไปเอาไม่รู้ว่าบันไดจะยาวพอหรือเปล่า เพราะว่าโคล่าไม่ยอมลงมาเลยนะนิ่ง เฉยอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราลองไปเอาบันไดมา แล้วเราต้องได้ขึ้นต้นไม้ ครั้งแรกที่ขึ้นต้นไม้ต่างประเทศนะเพื่อน ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรีบไปเอาบันไดก่อน แล้วก็ขึ้นไป ตอนนี้แดดก็ส่อง ให้ พี่เขาอีกคนหนึ่งเฝ้าไว้นะเพราะว่า นางไม่ยอมลงมา ตอนนี้ ต้องมาเอาบันไดนะเพื่อนยกไปดู <laughs> แบกกัน2คน ลำบากลำบนมากอีโคล่าไม่ยอมลงสักที ต้องยกบันไดไป แล้วเราต้องขึ้นต้นไม้นะ โอ้ย
คนเฝ้าคนเฝ้า
ดูทางก่อน ต้นไม้สูงมาก ต้องให้เฝ้าไว้คนหนึ่ง
ไปแล้วไม่มี
เออมันหลบแล้ว
โอ้โหมันรอให้เจ้านายมันไปเอารับถึงที่นะเนี่ยมึง
เออ
เวรกรรมที่หลังมึงเป็นบทเรียงเล็กๆเอ้ย อ่ะมันเนี่ยกล้องมันถ่ายไม่ได้แล้วมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีแบตหมดเปล่าไม่รู้อะ
ไม่รู้
เนี่ยบทเรียนละค่ะดีนะความคิดเอาบันไดเนี่ย
เออ
มัดเลย แล้วเธอก็เอาใส่ในเสื้อลงมาเล็ก จะได้ไม่ต้องเกี่ยวกับต้นไม้
มันมองไม่เห็นแล้วกล้องเธอมันหลบแล้วเล็กเอ้ย
เออไม่เป็นไรฉันถ่ายวิดีโอให้เธอไปตัดแต่งเอาเด้อ
เออ
ลบรูปเอานะไอ้ลบเสียงเด้อ
เอาแล้วเธอถ่ายหันทางนี้เหรอทำไมไม่หัน
เนี่ย
ทาง
เธอจับ
เธออันนี้หันทางนี้เหรอ
หันไปทางมันนั่นไง
ไม่ใช่หันนี้
ไม่นั่นแหละ
โอเค เอาแล้วมันไม่เห็นโอ้เห็นอยู่
เห็นแล้ว
โอเค ใจเย็นเย็น
ใจเย็นเย็น
เย็นเย็นเกาะมือเกาะไว้
ค่อยๆนะใจเย็นๆ
ค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆค่อย
ยังไม่ถึงเออใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆอย่าใจร้อน พอถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะพักก่อน
เออ
เอาจริงๆอย่า
สูงมากเลยอะ
จะไปมองจะไปพอล่างเออ
มองข้างล่าง
ค่อยๆค่อยๆเออจะถึงแล้วเออ
เออใจเย็นๆ
ลงค่อยๆลงเออ นั่นแหละ ค่อยๆเด้อ
ก็ไว้ก่อน
เอาไปตะคิว
เอาค่อยๆค่อยๆ
ถ้ารู้ว่าตะคริวหยุดก่อนหยุดก่อน อย่ามองข้างล่างสิ
เธออย่ามองล่างดิ
อย่าไปเหยียบกิ่งนั้นน่ะ กิ่งนั้นน่ะ
เหยียบได้แต่ว่าอย่าออกแรงเยอะ
อย่าออกแรงนะมึง
เออค่อยๆเออ
โอเค
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆ
ค่อยๆโอเค อย่า
เออ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละใจเย็นๆ
เกาะไว้
เออ
สูงมากเลยอะ
อย่าไปมองล่างเออ
เออสูงสังมัน มีความสามารถวันนี้เก่ง เหยียบ
อีกหน่อยอีกหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละ
เหยียบเหยียบ
ค่อยๆเออ
แล้วก็เกาะไว้
กอต้นไว้
ดีนะมึงสูงนะถ้าคนเตี้ยเอาไม่ได้นะมึง <laughs> เว้ย
ค่อยลงมาใจเย็นๆ
ยะโอเค
เออ นั่นแหละอย่าไปปล่อยเขาหลังอะ ไม่ต้องเอามาเลย
เป็น บทเรียนเลยนะเนี่ย
ต่อไปก็ใส่โซ่นี่แหละใส่เชือกนี่แหละ
เออ
จับไว้ให้นาง
พอดีพี่ปาทำลาบ
จับกิ่ง จับไว้เถอะ ใจเย็นๆไปว่าเราถูกเลขแล้วแหละวันนี้เราเช็คพอร์ตแล้วแหละ
ใจเย็นๆ
ข้างบนสูงสูง
หันใจลึกๆหันใจลึกๆ
ไม่เธอมองลงมาไง เออหายใจลึกๆค่อยๆ
หันใจลึกๆโอเค
ลงบันไดแล้วค่อยชั่วละ
อีกแค่ประมาณ5 นาทีก็อีกประมาณ1 นาทีก็ถึงละ
เฮ้ย
เย้
นี่เจ้า
ฮัดกระชับ
เออ
โชคดีบราโว
ดีอย่างนี้นิ่งเลย
Ja, das schön. โอเค โอ้ โหนึกว่าจะไม่ได้ ไอ้โคล่ากลับบ้านแล้ว
ให้เจะเหลียวคอไว้ก่อน
ยะ
ว่าเดี๋ยวจะช่วยยายอ้อย
เอาปิดเลยเล็กปิดวิดีโอเลยปิดเลยของฉันนะ
ปิดวิดีโอเลย ปิดเลย
ปิดตัวไหนเอาตัวนี้เหรอ
ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนนะดูแขน เป็นรอยเลยอะดู แขนเป็นแผลเลยขึ้นต้นไม้ดู ดูเสื้อผงเสื้อผ้า มีแต่ฝุ่นเลยฮะดู เละไปหมดเละไปหมด ฝุ่นเต็มเลยฮะเละไปหมด ก็ขอเล่าเหตุการณ์นิดนึงนะเพื่อนๆ คือเราปล่อยน้องเราคิดว่าน้องจะไม่บิน ปกติอยู่บ้านน้องเขาก็จะไม่บินไปไหนเขาก็จะบินอยู่กับเรานี่แหละแต่พอดีน้องคงเห็นเหยี่ยวแล้วก็ตกใจเสียงด้วยน้องก็เลยบินไปเลย บินวนไปประมาณ 4-5 รอบอยู่ข้างบนนะไม่ยอมลงสักทีแล้วก็ไปเกาะไปลงตรงต้นไม้ประมาณต้นที่3ที่4แล้วก็เกาะอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ยอมลงมาสักทีเรียกก็ไม่ลงเพราะว่าต้นไม้กิ่งมันเยอะเขาก็ลงมาไม่ได้เขาก็บินต่อไปเรื่อยๆจนถึงอีกประมาณ3ต้นน่ะก็บินไปบินไปแล้วก็วนไปแต่เขาก็ไม่บินไปไหนไกลนั้นเพื่อนเขาก็ บินวน อยู่แถวๆเรานั่นแหละแต่เขาลงมาไม่ได้เพราะว่าเหยี่ยวก็อยู่ข้างบนเขาประมาณ3ตัวเขาก็ไม่กล้าลงแล้วเขาก็ลงไม่ได้ เขาก็เลยบินเกาะต้นไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ต้นไม้ที่เมืองนอกมันมีแต่กิ่งเงี้ย เขาก็เลย หาพื้นที่หรือก็ลงไม่ได้เราเรียกแล้วก็คอยอยู่ตั้งนานนะ ประมาณชั่วโมงได้ก็ไม่ยอมลงมาสักที เราก็เลยต้อง รอไม่ไหวแล้วก็เลยต้องมาเอาบันไดแล้วก็ มาเอาบันไดแล้วก็ขึ้น ก็ก่อบันไดแล้วก็ขึ้นผ้าเอาพาดไปที่ต้นไม้แล้วก็ผมต้องปีนขึ้นไปเองนะเพื่อนเป็นครั้งแรกที่ขึ้นต้นไม้ต่างประเทศนะอันตรายมากสูงมากเราเห็นข้างล่างคือแบบต้นนี้ไม่สูงแต่พอขึ้นไปจริงๆแล้วมันสูงมากน่ากลัวมากกลัวสุดๆแล้วก็ แต่ทำยังไงได้เราก็ต้องเอา เราต้องเอาน้องเขาลงมาให้ได้นะก็ต้องยอมปีนขึ้นไปพอทีนี้ปีนขึ้นไปจนสุดแล้ว เผอิญขึ้นไปต่อไม่ได้แล้วก็มือก็ไม่ถึงอีก ก็เลยต้องยื่นมือขึ้นไปพอดีน้องเขาก็คงอยากลงด้วยแหละเพราะเห็นเราปีนขึ้นไปยื่นมือไปเขาก็รีบปีนกิ่งไม้ลงมาที่มือเลยก็ทำให้เราจับ เขาได้ก็เลยจับใส่เชือกแล้วก็เอาลงมาเลย นะดู จ่อยเลย จ่อยเลยตอนนี้ไม่กล้าซ่าเลย เห็นไหม จ่อยเลย นี่แหละฮะก็ กว่าจะขึ้นได้กว่าจะลงได้เล่นเอา เหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆ แทบตายนะ ตอนนี้ก็ได้น้องลงมาละก็คงไม่ปล่อยละตอนนี้วันนี้ก็ไม่ปล่อยละก็คงใส่เชือกไว้ ยังไงคลิปนี้ก็ได้น้องกลับมาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อนๆยังไงคลิปหน้าจะพาไปดูจะพาไปทำอะไรกันนั้นก็ฝากติดตามไปด้วยนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะเพื่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย หายซ่าเลยเพื่อนผมและเจ้าโคล่าต้องไปก่อนนะ แล้วเจอกันบ๊ายบาย หายซ่าเลย เงียบเลยนิ่งเลยอะ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆบ๊ายบาย